อยู่ข้าง อยู่ข้างกับพี่วา ก็จะลงใน TikTok ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอนำท่านเข้าสู่ ร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศของร้านที่น้องเพิ่นเปิดใหม่ครับพี่น้องนะครับ ร้านชื่อว่าวันดีดีนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือวันดีดีนะครับอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ นะครับ เชิญชวนทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อยากจะมาชมบรรยากาศนะครับ สัมผัสกับ ร้านกาแฟนะครับ รสชาติอร่อยก็ที่ ตรงนี้ครับร้านนี้ครับวันดีดีครับ ได้เลยนะครับเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับ ขณะนี้เข้า ชมบรรยากาศนะครับชม เข้ามาบริเวณสวัสดีครับน้องแพรว
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ เราเป็นอะไรนะครับกับร้านนี้ครับ
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
เป็นเจ้าของร้านนะครับ ชื่อร้านว่า
ร้านกาแฟวันดีๆค่ะ
วันดีดี
เป็นชื่อของคุณยาย
นะครับ
คุณยายวันดี
วันดี
ใช่ค่ะ เป็นที่ของยาย
กำหนดเปิดก็คือวันนี้เลยใช่ไหม
เปิดมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เปิดมาอาทิตย์หนึ่งอ้าวรวยๆปังๆนะครับ อันนี้คือ บรรยากาศภายในร้านนะครับ แบบ แต่ว่าเล็กแต่ว่ามันได้บรรยากาศเนาะมันได้บรรยากาศ ดูได้บรรยากาศนะครับ เล็กๆนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วเป็นว่านะครับ จิ๋วแต่แจ๋วมันมีอะไรบ้างนะเมนู
นี่เลย เอาเมนู
มีอะไรบ้าง เมนู อันนี้
นี่เลย
อันนี้เลยโอ้คือบริษัทเดี๋ยวน้องวันนี้เมนูนะครับ coffee แบบฮ้อนแบบเย็นกับนี่เนาะนะครับอเมริกาโน่อเมริกาโน่ส้มอเมริกาโน่น้ำผึ้งมาเบิ่งเอากันแล้วกันครับพี่น้อง
ใช่
เยอะมากเลยครับกับเมนูนะครับ เปิดมา1สัปดาห์เป็นยังไงแขก
ขายดีค่ะขายดีเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่ค่ะ
เรือขายดีรวยๆปังๆเรื่อยๆ โอเคครับสักวันก็จะติดหูติดปากติดใจแล้วก็จะแวะมา
ขอบคุณค่ะ
พิกัดอยู่ที่บ้าน
อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ
อยู่ที่อำเภอพนา
ตรงข้ามกับวัดพระเหลาเลย
นะครับ ตรงข้ามกับวัดพระเหลาเทพนิมิตรนะครับตำบลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ น้องแพรวนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์นะครับในการสร้าง นะครับร้าน นะครับเราได้ไอเดียเราได้ จุดประกายที่ว่าจะเปิดร้านนี่เพราะว่าได้จากไหนนะเนาะ
ก่อนหน้านี้มันเป็นยุ้งข้าวค่ะแล้วพอเอายุ้งข้าวออกมันโล่งมันว่างก็เลยคิดว่าเอ้ยทำอะไรสักอย่างดีกว่า
อ๋อ มันโล่ง พื้นที่กว้างไหมถึง25ตารางวาไหม
เท่าไหร่
ถึงไหมถึง30ตารางวาไหม
เท่าไหร่ 6 คูณ 6 คูณ 5 6 คูณ 5
6 คูณ 5ตารางเมตร
ประมาณ 30ประมาณ30ตารางเมตร
30ตารางวาตารางเมตรนะครับพิกัดนิดเดียวพื้นที่นิดเดียวแต่ว่าสร้างมูลค่าได้เนาะ
ใช่
แล้วเราก็ต่อยอดมาเป็นร้าน
ร้านกาแฟมันดี
กาแฟ นะครับวันดีๆนะครับพี่น้อง ใกล้ๆ FC ของมหายศพาเที่ยวมาน้ำกันครับ มีทราบว่ามีอยู่มีชั้น2ด้วย
มีชั้นสองค่ะเป็นดาดฟ้าขึ้นด้านหลัง
ขึ้นตรงไหนอ๋อ
ตรงนี้ขึ้นไปได้เลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศน้ำกันครับอันนี้มี ทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศนะครับเพื่อสื่อสารให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับมีเบิดทุกภาษาภาษาอังกฤษก็มี นะครับแต่ว่ามหายศขออภัยด้วยพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม อันนี้คือร้านวันดีๆ ของน้องแพรวนะครับของน้องแพรวขึ้นมาชั้น2นะครับบ้านเล็กๆแต่สามารถสร้างมูลค่านะครับได้เลยนี่ครับพี่น้อง นี่คือชั้น2นะครับ ของร้านกาแฟนะครับ ที่เห็นนะครับอาจจะสะท้อนแสงพี่น้องนี่คือวัดพระเหลาเทพนิมิตร นะครับ ตำบลพนา นะครับ อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนี่ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลพนาครับผมนี่ เขตเทศบาลตำบลพนา เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนี่คือ ภาพต่างๆภาพบรรยากาศต่างๆ นะครับของอำเภอพนา นะครับพิกัดอยู่ อำเภอพนาครับในเขตเทศบาลตำบลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ กะมาร่วม น้ำกันนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวมาให้กำลังใจกับน้อง นี่คือภาพข้างหน้าบรรยากาศของ ร้านนะครับวันดีๆนะครับ Have a nice day นะครับ มีความสุขทุกๆวันอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับใครที่เป็น FC ของมหายศอยากจะชิมสัมผัสกาแฟก็ได้นะครับ ที่ร้านวันดีๆนะครับร้านวันดีๆนะครับ เป็นร้านที่เปิดใหม่ครับ คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณร้านวันดีๆ ของน้องแพรวนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านของมหายศพาเที่ยวครับที่ให้การติดตามครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ